ปารีสลุกเป็นไฟ มาร์ค-ลิซ่า-เตนล์ นำทัพบุกรันเวย์ Paris Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ บอกเลยว่าทำเอาปารีสแทบลุกเป็นไฟเลยทันทีค่ะ หลังจากศิลปินแถวหน้าจากเกาหลี ต่างพากันบินลัดฟ้า ตบเท้าเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week ในคอลเลกชัน Fall Winter สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ หก มีนาคม เวลาตีหนึ่ง ตามเวลาประเทศไทย โดยในคอลเลกชันนี้ผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมสี earth tone และขาวดำเป็นหลัก แต่สไตล์การแต่งตัวนั้นจะแตกต่างกันออกไปหลากหลายลุคเลยสำหรับคนดังจากฝั่งเกาหลีที่เข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ เริ่มต้นจาก marktuan เตนล์ชิติพล ลี้ชัยพรกุล และจองฮันที่ได้เข้าร่วมชมโชว์ของแซงโลรอง Men Winter ยี่สิบสี่ ตามมาด้วย lisa ลลิสามโนบาล นายอนและ House Ambassador ของแบรนด์อย่างฮเยอิน ที่ปรากฏตัวในแฟชั่นโชว์หลุยส์วิตตอง คอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว สองพันยี่สิบสี่ มาต่อกันที่ไอดอลสาวเจนนี่ ที่เข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ Fall Winter สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะ Global Brand Ambassador ของ Chanel ตามมาติดๆกับนักแสดงหนุ่ม อันฮโยซอป และจอนโซมี ที่ได้เข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ Lacoste Fall Winter สองพันยี่สิบสี่ เช่นกัน ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละคนมาในลุคสดใส แถมสวยหล่อกินกันไม่ลง ทำเอาแฟนๆที่เห็นภาพถึงกับกรี๊ดหนักมากเลยทีเดียวค่ะ